อ๋อ คลอด สิบสอง มกรา วันนี้วันที่ สี่ กุมภา ตัวใหญ่มากมาก ชื่อว่าน้องโชค น้องโชคนี่ต้องกิน ต้องกินถังสีฟ้านี่เท่านั้น ถ้าถังสีอื่นเขาจะบ่กินพี่น้อง ถ้าให้เอาใส่ถังสีอื่นเขาจะบ่กินเลย ต้องเป็นถังสีฟ้าเท่านั้น แปลกอยู่เขาต้องกินถังสีฟ้าเท่านั้น
กินถังสีฟ้าเท่านั้นนะ
เออ ถังสีอื่นมาให้ก็จะบ่สนใจเลย ก็จะ จะบ่กินเลย
กินลูกหลากินกิน
เอา หมาก็มากินน้ำเขา
กินลูกหลากิน เป็นงัวที่นั่นนะ